สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับไม่มีสาระอะไรมาพูดคุย กันเกี่ยวกับการทำช่อง ทำคลิปนะครับ เป็นคลิปดราม่าที่ ช่องของ Nai phon อีกช่องหนึ่งนะครับ ที่ทำแล้ว ก็ประสบความสำเร็จ อยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกท่านฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำ ช่อง สรรหาไม่ดู Nai phon อีกช่องหนึ่งด้วยนะครับ ช่องนี้นะครับผมช่องที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับท่านไหนที่ยังไม่กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Nai phon ด้วยนะครับช่องสรรหาไม่ดู Nai phon นะครับก็จะมาตอบคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ บางท่านก็บอกว่ามารับฟัง ข้อแนะนำดีๆชมภาพสวยๆเพลินๆด้วยนะคะ จากทำคลิปตามกระแส ไม่เคยทันกับเขาเลย ทำตามปกติตัวเองก็พอทำได้ครับก็ดีครับบางท่านก็ ทำได้แค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นไปก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะมันจะมาเปลี่ยนปุ๊บปั๊บมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะเปลี่ยนเนื้อหาคลิปบางทีเราไม่ถนัดแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะครับ เอาสำหรับท่านที่ต้องการอยากมีรายได้กับ YouTube เท่านั้นนะครับ ท่านที่ทำเพื่อความบันเทิงเพื่อความทรงจำสนุกสนานทำอย่างไรก็ได้พี่ Nai phon ฉันไม่ได้ไปหวัง เงินอย่างตัง YouTube ฉันก็ทำไปเรื่อยอย่างนี้แหละก็ได้ครับ หรือท่านจะทำตามที่ท่านถนัดก็ได้นะครับเก็บสะสมไปเรื่อยๆไม่ต้องไม่ต้องอยากได้ไวได้ช้าๆก็เอานะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ตามสะดวกของทุกท่านนะครับผม Nai phon ก็เอามาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ไปต่อยอดเท่านั้นนะครับผม ครับผมมาตอบคอมเมนต์น้องอีกท่านหนึ่งนะครับ เรื่องดราม่า นี้นะครับ บางคนก็แต่งเรื่องขึ้นมานะคะพี่ Nai phon มีหลายช่องตอนหลัง ไม่เข้าไปดูเลยหลอกเหมือนเราโง่เลยนะครับ แกล้งสร้างเรื่องขึ้นมากลับดัง พอถึงเรื่องจริงกลับไม่ดังซะงั้นนะครับแปลกเนาะมนุษย์เราเนี่ยนะครับก็ว่ากันไปครับผมขอบคุณครับ ครับมาตอบคอมเมนต์น้องอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่า แสดงความคิดเห็นว่าอย่างนี้เราก็ได้เงินจากยอดวิว ไม่ใช่ยอดโฆษณาไม่ใช่ครับได้ยอดเงิน YouTube จากยอดโฆษณาอะไรครับจากการดูโฆษณา คือยอดวิวเยอะเยอะก็คือได้ตังค์ ถูกไหมคะ ส่วนยอดโฆษณาก็ได้ตังค์ เหมือนยอดวิวเออมันก็สัมพันธ์กันครับยอดวิวกับยอดโฆษณานี่ยอดวิว ก็มันจะผลัก ดันในช่องเรานี่เกิดการมองเห็นมากขึ้น นะครับแต่ยอดวิวก็คือยอดวิวนะครับ เอ่อยอดที่จะได้ตังค์ก็คือคนดูยอดโฆษณานะครับ โฆษณาถึงจะได้ตังค์นะครับผม แต่ยอดโฆษณาคือจากเพื่อน ที่ดูกันไปมาถูกไหมคะคือจากเพื่อนที่ดูกันไปมาเนี่ยส่วนมากจะดูโฆษณาให้จบใช่ไหมครับเพื่อนที่ทำช่องด้วยกัน
ผมมาชน
แต่
บรรยากาศด้านหลัง
คนนอกที่เข้ามาดูนี่เขาเห็นโฆษณาเขาก็รำคาญแล้วเขากดข้ามแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับ ที่ถามมานะครับคือเพื่อน YouTube เราเนี่ยจะดูโฆษณาให้เราดีกว่านะครับ ประมาณ ห้าสิบห้าสิบอ่ะเพราะว่าเราไปบังคับใครไม่ได้เนาะ
ไกด์เขาบอกว่า
นะครับผม ครับผม ก็กลับมาที่ช่องสรรหาไม่ดู Nai phon นะครับอีกช่องหนึ่งของนายพล ช่องนี้นะครับ ก็จะพามาดูตัวอย่างคลิปดราม่านะครับผม คลิปดราม่าคลิปกระแสเนาะ คราวที่แล้ว คลิปนี้นะครับ คลิปเนี่ยได้ พันกว่าพอมาวันนี้ก็ ห้าพันแล้วนะครับ อีกคลิปหนึ่ง นะครับ อีกคลิปหนึ่ง ห้าวันที่ผ่านมาเนาะห้าวันที่ผ่านมา ยอดวิวห้าหมื่นแปด ใกล้จะถึงแสนวิวแล้วครับผม เนี่ยครับห้าหมื่นแปด นะครับคลิปเนี้ย คลิปเกี่ยวกับประเทศลาวนะครับห้าหมื่นแปด ใกล้จะถึงแสนวิวแล้วนะครับเหลืออีก นิดหน่อยเองนะครับ ตอนนี้เขาคิดเงินให้นายพลอยู่ที่ ยอด เก้าหมื่นหกพัน นะครับตอนนี้ เก้าหมื่นแปดพัน ใช่ไหมครับเขาคิดเงินให้เราเก้า เก้าหมื่นหกพัน เพราะว่ายอดวิวมันขึ้นเรื่อยๆครับ เก้าหมื่นหกพัน เนี่ยเห็นไหมครับ เก้าหมื่น กว่าวิวนะเนี่ยได้สามสิบสี่เหรียญนะครับ นะครับ เอ่อเอามาให้ทุกท่านชม ไปพิจารณาว่า เราจะทำคลิปดราม่าได้หรือเปล่านะครับนะครับเอามาให้ชมนะครับผม เอ่อมาดูอีก อีกคลิปหนึ่งนายพลก็เอาคลิปนี้มานำเสนอทุกครั้ง เอ่อที่ ที่ทำคลิปเกี่ยวกับ YouTube นะครับเพราะว่ามันมีคลิปปังอยู่คลิปเดียว ก็คือคลิป สาวลาวปากแจ๋วนั่นนะครับผม อย่างคลิปนี้ก็ขึ้นเรื่อยๆครับ คราวที่แล้ว เจ็ดหมื่นสองพัน ก็ขึ้นมาอีกหมื่นหนึ่งเอ้ยขึ้นมาอีกพันหนึ่งเป็น เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับสามห้าวันที่แล้วเนาะนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาอีกเอ่อ หนึ่งพันวิว มันจะขึ้นเรื่อยๆนะยอดวิวอ่ะยอดวิวคลิปดราม่ามันจะขึ้นเรื่อยๆ มันจะไม่นิ่งนะครับผม มันไม่เหมือนที่เกือบคลิปที่เราทำเองแบบเนี้ย สี่สิบหกวิวก็สี่สิบหกอยู่งั้นนะไม่ไปไหนนะครับ นะครับบางคลิปเนี่ยมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนี่ครับ จาก สองหมื่นสามพัน ก็เป็น สองหมื่นหกพัน ห้าหมื่นสามพัน อย่างนี้ครับมันจะขึ้นเรื่อยๆนะ คลิปดราม่านะครับผม มันเป็นบางคลิปแต่ส่วนมากมันก็จะขึ้นนะครับมันจะก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนายพลพามาดูคลิปที่ เอ่อปังที่สุดในช่องนายพลก็คือคลิปนี้ครับ นี่ครับสาวลาวปากแจ๋วคลิปที่แล้วเนี่ยสามแสนสองหมื่นใช่ไหมครับ มาอาทิตย์นี้ห้าวันที่ผ่านมาก็ ขึ้นมาอีกหนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่นก็คือ ขึ้นเป็นสามแสนสามใช่ไหมครับนี่เห็นไหมสามแสนสาม สามหมื่นวิวนะครับสามแสนสามหมื่นวิว คราวที่แล้วได้เก้าสิบเจ็ดเหรียญใช่ไหมครับ สามแสนสามหมื่นวิวขึ้นมาอีกหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นวิวนะครับ อันนี้ก็ได้เพิ่มมาเป็นรายได้นะครับได้เพิ่มมาเป็นเก้าสิบเก้าเหรียญแล้ว นะครับใกล้จะครบ ใกล้จะครบร้อยเหรียญนะครับผมเก้าสิบ เก้าสิบเก้าจุดสองห้าเหรียญนะครับนี่ยอดวิว เขาคิดยอดวิว สามแสนนะเนี่ยสามแสนสามหมื่นนะครับ ยังไม่ยังไม่ถึงร้อยร้อยเหรียญเลยนะครับ นะครับเอามาให้ทุกท่านชม อ่าแล้วก็ลองไปต่อยอดลองไปคิดดูว่า นี่เราจะทำยังไงคลิปดราม่านะครับ คลิปดราม่าก็คือคลิปกระแสทั่วๆไปอะคลิป ที่โลกโซเชียลมันดัง ช่วงนี้มันดังเรื่องอะไรเรื่องเขมรเรื่องประเทศลาวเรื่องเกาหลีอย่างเงี้ย นะครับคนก็จะชอบดู แบบคลิปเนี้ยห้าวันที่ผ่านมาเนี่ย นี่ครับเข็ดแล้ว เที่ยวลาวไม่ไปอีกแล้วไปครั้งเดียวนี่อาทิตย์ที่แล้ว ยังเท่าไหร่เท่าไหร่หมื่นเองคลิปที่แล้วใช่ไหมครับคลิปนี้ขึ้นมา เก้าหมื่นแปดก็จะถึงแสนวิวแล้วนะครับ เอ่อคลิป คราวที่แล้วนี่ เท่าไหร่วิวไม่รู้นะ Nai phon จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะครับ ครับคราวที่แล้วนี่ เอ่อคลิปเนี้ยห้าวันที่ผ่านมา เก้าหมื่นหกพัน วิวเนาะ ก็ขึ้นมา ห้าวันก็ขึ้นมา สองพัน วิวก็เป็น หกเจ็ดแปดก็เป็น เก้าหมื่นแปด อ่า เก้าหมื่นแปดพัน วิวนะครับใกล้จะครบแสนวิวแล้วนะครับ Nai phon ก็เอามาให้ชมนี่ครับคือคลิป คลิปกระแส เอ่อไม่ต้องนั่งพูดหน้ากล้องก็ได้ แต่เอาภาพที่เรามีภาพเราอ่ะหรือไม่เอาก็ได้หรือเอาภาพในคลิปเลยก็ได้ ไอ้เราก็พากทับเข้าไปเลยนะครับ นะครับก็ แต่ก็ต้องระมัดระวัง นะครับเกี่ยวกับการพาดพิง แล้วก็ทุกท่านต้องทน ทนกับ เอ่อดราม่า คลิปดราม่าคอมเมนต์ก็จะดราม่า ก็คือเราก็จะโดนด่า โดนคนพูด กระแนะกระแหน นะครับเราต้องทำใจ นะครับต้องหนักแน่น บางทีมาด่าเราอย่างที่ Nai phon บอกนั่นแหละสำหรับคลิปกระแสนะครับ บางทีมาด่าเรา มาว่าเรา บางท่านก็ ไม่ได้ว่า นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราจะเจอเราต้องหนักแน่นเราต้องปล่อยผ่านข้ามนะครับเห็นไหม คราวที่แล้ว แปดพัน ที่ Nai phon คลิปคราวที่แล้วเนี่ย subscribe แปดพัน วันนี้ห้าวันที่ผ่านมาขึ้นมา หนึ่งพัน subscribe เป็น เก้าพัน แล้วใกล้จะหมื่นแล้วนะครับ คลิปช่องสรรหาไม่ดู Nai phon นะครับแซงช่อง Nai phon ดูเลยไปเลยนะครับ อันนี้ Nai phon เอามาเป็นตัวอย่าง เพื่อให้ท่านอลองไปคิดว่าจะเปลี่ยนแนวดีไหมจะทำแบบ Nai phon หรือว่าทำแบบช่องอื่นๆดีไหม เพราะว่าเราอยากได้เงิน YouTube ใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่อยากได้เงิน YouTube เราทำเพื่อความสนุก ทำเพื่ออยากมีเพื่อนคุยเฉยๆพี่ Nai phon ไม่เอา ไม่เอาหรอกตัง YouTube มันได้ยากนะครับ เออเราก็ทำไปเรื่อยๆลงอะไรก็ได้แล้วแต่เราถนัด บางท่านก็บอกว่าโอ้ยฉันไม่ถนัดหรอกพี่ Nai phon ไม่ไหว นะทำกับข้าวทำคลิปทั่วๆไปนี่แหละให้คนดูก็ได้ครับ ทำเก็บไปเรื่อยๆนะครับ นะครับอย่าให้อย่าให้มันต่ำร้อยวิวเนาะนะครับถ้าต่ำร้อยวิวนี่ช่องเราแบบถือว่า ใช้ไม่ได้นะครับต้องให้มันได้สักร้อยวิว ต่อคลิปเนาะ แต่อีกก็อีกนั่นแหละ คลิปทั่วๆไปที่เราดูกันเนี่ย คลิปทั่วๆไปทั่วๆไปนะครับโทษนะครับ ที่ยอดวิวนี่น้อยอ่ะนะครับ คลิปทั่วๆไปที่ยอดวิวนี่น้อยอ่ะหลักร้อยอ่ะ นะครับส่วนมากก็จะมีแต่พวกเรามาดูกันเนี่ยแบบเนี้ย ร้อยหกสิบสี่วิว มันไม่มีคนนอกมาดูมีแต่พวกเราอะไรมาดู ดูกันไปดูกันมา ถ้าเกิดจะให้คนข้างนอกมาดูก็ต้อง เป็นคลิปกระแส คลิปดราม่าอย่างที่ Nai phon เอาให้ชมนี่แหละครับยอดวิวมันก็จะสูงขึ้น เพราะไอ้วิวหลักพันจริงๆอ่ะมันได้ไม่กี่ตังค์นะครับ มันขึ้นอยู่กับโฆษณาขึ้นอยู่กับคนดูด้วยนะเนี่ย สี่พันเก้าร้อย เนี่ยลองไปดูรายได้ก็ได้นะครับว่าได้เท่าไหร่ ก็ นะครับไม่มาไม่ได้มาพูดให้ท้อนะ สี่พันเก้าร้อย วิว พี่น้องหัวจะปวดได้สองเหรียญจุดสี่ศูนย์นะครับผมแต่ยอดเหรียญเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับโฆษณา ของแต่ละช่องแต่ละท่านแต่ละคลิป ขึ้นอยู่กับค่าโฆษณา แล้วก็ตัวโฆษณาที่ YouTube เอามาลงให้เราว่ามันมีราคาเท่าไหร่ ปัจจัยมันมีหลายอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ไหนมาดูดูจากประเทศลาวเวียดนามญี่ปุ่นอินโดมาเล ดูจากอเมริกาดูจาก เอ่อนอร์เวย์ฝรั่งเศส นะครับราคา ค่าโฆษณามันก็จะต่างกันมันก็จะเป็นตัวแปร ให้คลิปให้ค่า เหรียญเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงมันจะไม่เท่ากัน หรือว่าช่อง Nai phon ได้แสนวิว ได้แสนวิว ได้ยี่สิบห้าเหรียญ แต่ช่องสรรหาไม่ดู Nai phon ได้แสนวิวเหมือนกัน ได้สี่สิบเหรียญอย่างเงี้ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับคนมาชมแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าประเทศไหนมาดู คลิปให้เราดูนานแค่ไหนข้ามโฆษณาไหมอย่างที่ Nai phon บอกนั่นแหละ ข้ามหรือเปล่าโฆษณาตัวไหนมาลงมีราคาหรือเปล่า คนจากไหนมาดู ดูจบไหมดูทุกโฆษณาไหมนะครับผม มันก็จะเป็นยอดยอดเหรียญ เอ่อให้เรา เอ่อได้เห็นนะครับมันจะไม่เท่ากันแต่ละคนแต่ละช่องจะไม่เท่ากันนะครับ นะครับเนี่ยยอดเหรียญเนี่ยเมื่อเช้านี่ร้อยหกสิบ นะ ร้อยหกสิบครับเห็นไหม ตื่นมาเมื่อเช้าร้อยหกสิบจุดศูนย์หนึ่งเนาะ พอตกบ่ายมาหายไปห้าเหรียญ อันนี้ก็ขึ้นลง นะครับมันก็ดึงขึ้นลงไอ้ยอดเหรียญเนี่ยบางครั้งพอถึงยอดเขาก็ตัดไปไว้อ่า ตัดไปไว้ที่ Accent นะครับผมก็จะขึ้นยอดนี้พอพรุ่งนี้เช้าก็ขึ้นยอดใหม่ อ่ามามาให้มาให้เราเห็นยอดใหม่นะครับ อ่าเพราะว่า ยอดคนดูคลิปเราเนี่ยมันเคลื่อนไหวตลอดนะครับยอดมันเพิ่มขึ้นตลอดใช่ไหมครับ มันจะเพิ่มขึ้นตลอด อ่ายอดเงินยอดเหรียญตรงนี้โดยรวมมันก็จะเคลื่อนไหว มันก็ขยับขึ้นขยับลงเราไม่ต้องไปสนใจ นะครับ ขอให้มีคนมาชมเยอะๆนะแต่ละคลิปนี่มีคนมาดูหลักพัน หลักหมื่นหลักร้อยก็แล้วแต่แต่ละช่องนะครับ นะครับ ยอดวิวยอดเหรียญเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อยอดวิวกับยอดเหรียญเนี่ยมันสัมพันธ์กันเนาะมีเพื่อนๆมาถามนะครับ ยอดยอดวิวกับยอดเหรียญมันสัมพันธ์กันเพราะว่า ยอดวิวเยอะก็มีโอกาสที่จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่คนมาดู ว่าเขาดีดูโฆษณาให้เราจบไหมมีโฆษณากี่ตัวดูจากที่ไหนประเทศอะไร เขาดูทุกตัวหรือเปล่าโฆษณาราคาโฆษณาแต่ละที่แต่ละประเทศที่เข้ามาดูเรามันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ คลิปนี้ก็มาฝาก ให้ทุกท่านจะเป็นแนวคิดนะครับถ้า มีอะไรผิดพลาดต้องกราบขออภัยถ้าท่านใดมีคอมเมนต์อย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ฝากไปที่ช่อง Nai phon ดูเลยนะครับ Nai phon ก็จะไปตอบให้ Nai phon จะตอบช้าหน่อย นะครับแต่ก็จะตอบทุกท่านทุก ทุกช่องนะครับก็จะกลับไปทุกช่อง นี่นะครับอีกช่องหนึ่ง Nai phon ฝากด้วยนะครับ สรรหาไม่ดู Nai phon เพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม Nai phon ฝาก ไว้อีกช่องหนึ่งเนื่องจากการทำช่อง
ครับผมเนื่องจาก
YouTube เพื่อสร้างรายได้นะครับ พูดเฉพาะสำหรับท่านที่จะสร้างรายได้ ท่านใดที่ทำสนุกสนานไม่หวังเงิน YouTube ก็ผ่านนะครับถ้าเกิดท่านจะเอาเงิน YouTube ท่านก็ต้องทำจริงจัง ทำให้มันดี ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะลงอะไรก็ได้ใครก็มาดูไม่ใช่นะเพราะว่ามันมีคู่แข่งเยอะ ดารานักแสดงบุคคลสาธารณะนะครับอดีตนักมวยอดีตนักร้องนี่นั่นก็มาทำ YouTube แข่งกับพวกเรา ที่เป็นคนโนเนมที่ไม่มีใครรู้จักเลยมารู้จักตอนที่เราทำช่องเนี่ยครับ นะครับมาทำนะครับถ้าเราได้รับการต้อนรับคลิปวิดีโอเราดีๆมีคนเข้ามาชมเยอะๆนะครับ ทั้งคอมเมนต์ทั้งยอดดูยอดวิว มันก็จะเป็น แนวทางหนึ่งที่ YouTube เขาวิเคราะห์แล้วก็ผลักแล้วก็ดันช่องเราแนะนำช่องเราให้คนเข้ามาดูเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น จนได้มาซึ่ง Subscribe มากขึ้นเหมือนช่องสรรหาไม่ดู Nai phon นี่นะครับผม นายพลก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน บางท่านก็มีหลายช่องนะครับให้เอาช่องใดช่องหนึ่งให้มันดี ที่สุดก่อนนะครับค่อยไปทำอีกช่องหนึ่งนะครับจะทำไปเรื่อยนะครับเพราะว่าทำไปเรื่อยมันก็จะเงียบไปเรื่อยมันไม่มีใครมาดูนะครับ นะครับเพราะหนึ่งวิดีโอเราไม่มีคุณภาพเอ่อเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจนะครับยอดวิวไม่ดีระบบวิเคราะห์ เอ ไอ ของ YouTube ก็ไม่ดันไม่ผลักให้ช่องเรามองเห็นนะครับ Nai phon ฝากไว้เพียงเท่านี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ต่อไปนะครับสำหรับท่านที่จะ ทำ YouTube เพื่อรับเงิน YouTube นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ